กาบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุภูสุโคตโอว่าสิอยู่ฟังไทยฟังละหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับขา้าสงูงคำวา่าเสน่ห์เอยวันนี้คำวา่ายามโตงว่าอะไพี่น้องเห็นบ่อยไหมนี่กระเซียวเป็นครูวันนี้เห็นบ่นี่้ว่าท่านอยู่บ้าน,นต้องซื้ออโวหนี่้ตะโตงอะโวพี่น้องเอ้ยนี่ นี่กระปู่ก็ไม่เป็นครูนี่นี่นกระปู่ประแจเฉยยังกินนี่ที่เห็นพี่น้องฟังทายเขาเดีเนาะท้ายกระปู่เดียแย่อยู่ฟังล้วนี่ใด้มากนี่กระปุจจสีเห็นยังกินเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่เลืเอกเงาประซิวก่อนนี่อย่ามาเด็ดร้ายเลียนี่พี่น้องเลยนี่ มาจากฟุนมาจากใบใหม่นี่ไร้ยรวมกันปีงก็มี่นะพี่น้องเอ้ยไรสิกินปีงต้องการต้องการกินปีงบูดให้มากินปีงนี่ปีงก็มีนี่เขาว่านี่ยญาติปีงสีสุดเลยนี่น <laughs> มี่อยู่เด้เขากินปีงเีาอิ่แล้วกินปีงเ้าเขากินก็มี เออเห็นบอกขามาสั่งสื่อปีกายเวียดปีงปีงมึงมีผอะไร,ไร,บ,ร,ระบ,บ่ปนันว่าบเอืดเนาะมันยัยมันตายมัมกติดไปย,ยังเนี่ยป้ากระเดิดนี่ป้ากระเดิดป้ากระเดิดป้ากระเติบบ่นี่นางเดือกกระฟุนอ๋อก,ก้อนเด้อพี่นองเด้อขันตอนแดกนี่ เดี๋ยวเอาฟุน้นออกเลยก็เดี๋ยวเอาป้าแบบนี้ไอบรรยากาศได้พ่อแม่พี่น้องเขาบึงทางฝั่งไทยหรือต่างประเทศคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อพี่น้องด้วยนี่อันนี้นี่ข้าวบาะเชาไปดีอ่างปล่อยจะซาได้นน่พี่น้องด้วยนี่เอียนปลารสมีหลายอย่างมีปลามีเอียนปลาคอปลาเค็งปลารสปลารสก็มีได้พี่น้อง คอมเมนต์ก no you know? ันเขามากเลยเด้อพี่น้องเด้อว่าส้มอยู่ประเทศอะไรเดืองนี่ก็กลัวสีแดงนี่พี่น้องเลยหลายระบาดสิวพยายามจะเถื่อหมือนเนี่ยยามสามเถื่อไปเช้ามากเนี่ยอืมก็คืนมากเลยกัมาเสาะหงอเสาะหงอเลยเก็ดแหนะปลาคอปาเก็งปลานางอหง นการที่ในการพยายามคือชุดนี้มีเตอรปลาสิวหลายอ่าหลอบสุดท้ายสิมาอันนี้จนสิเบิดแหละมีเตอร์ฟุลมันสายไหนเนาะสายแดนก็บอกอยากโด่งเปลี่ยนออกแล้วพ่อเกาะเกาะกันบ่เกาะกันบ่เกะันบ่เดี๋ยวพ่อเกาะกันบ่เห็นบ่ ป่ายัาง <c oughs> คือรูป่ล่ปาอนน้ป่าน,าน,นี่ป่ายัางวะปู่มันเหนีบเมื่อคอยมังจะเชร้าเจ้มาตัวนี้นี่น้องไปถ่ายกินยูรุมพูล หน่อยตายพี่น้องเข้าเบ่งเด้อเดือกก็ไปลาซิวเด้อนี่พี่น้องเด้อนี่เก็บฝุ่นออกก่อนขันตอนแดกนี่ฝุ่นมันได้ใช่อันนี้ทีมงานรอดหากินนี่เก็บแล้วลแหละก็รอดหากินนี่นี่ไก่นี่ธรรม่าสตว์บานโอกเขาเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็ดไก่นี่มาเป็ดหลายอย่าง อยู่บ้านนอ,นอกเข้าอย่างนี้แบบอุดมสมบูรณ์เด้พี่น้องเลยฝนตกตอนเช้าได้พี่น้องเลยไปยามตมัวหน่อยเครือ่องนี่บโตกะมือเครื่นี่ฝนกระไล้กลัวสีเดือดเลี่ยพี่น้องเอ้ยอุ้งตายยังไงกะเข็งกะเข็งหนีดเนาเลย นี่นอกจากใส่ขู่นี่ตีนี่นเด<ล><อ>ี๋ยวนะมันออกนะมันออกเลยฮะมันเต้นออกค่ะนิ่งๆหนามมันเตน้นได้ป,น,ป,น,ดปนั่นเนาะปะเคียงส้มยู่ประเทศใดก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเลยเรื่อพี่น้องเรื่องขาบาดการสืเขาไปอา่านไปตอบพ่อแม่พี่น้องเรื่อ ได้เลยนี่พี่น้องเลยนี่นี่เดี๋ยวเทว่าเลือกเดี่ยวนี่นี่ใส่กระคุกนี่พี่น้องเลือกเดี่ยวได้ได้นี่กระปูตัวแม่ได้เนี่ยปูกระมี้นพี่น้องเลยปูนี่ก็จักสีเข็ดกินน้องพี่น้องเลย<ว>สีเข็ดยังกินขวาบอ่อด้วจังไลยขว้าขว้ากระเซ็บ dang lebih di keluarga, sao sao kelima nah, ke temi... bisa pahim ya kita,

กินไซ่ก็ใบมาหมากินน้องแางเป็นกี่กระตือจังอะไรมาสิเพื่อเขาเกาะหมดกระซิวนี่เฮ็ดยังกินนาะพี่น้องนาะคอมเมนต์กันเขามากดลยเนาะ ว่าพ่อแม่พี่น้องมาเค็จอาหารแบบได้กินเค็จสากแดดปลาซิวเค็ดปลาจอมบ่พีน่น้องปลาจอมปลาซิวบ่ทางฝั่งดาวเอิ้นอื่นอยังปลาเค็มปลาเค็มปลาซิวฝั่งไทยเอิ้นปลาจอม Như bạn họ có tổng bệnh sư ở đây, phía ngoài nơi này Thả ra ủi ảnh rồi nhắm thuốc đâu nè Phần bộ thuốc ở vô lại Đúng, ừ, nhìn nó ra Dạ, ta em Tại, mừng, mừng ra lộn, mừng chút bộ hiến đi biết nổi lên rồi Nhưng mà hiến á, đen tay vô Nè, bộ hiến bộ dưỡng nhau. กระปูกัสซาบเอาหน่อย้ยกะปมันออกไปไปเท่าไรตัวขวกะปูวะ่ไดขวกิน้แื่เนาะออมปัสิวอูปิวอูได้ดสุดนะแม่นบอยากกิน กำบาดกาสีจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสีเดือกปลาซิวก่อนนี่ยตายบรรยากาศพอเมื่พี่น้องเขาเบิง่งซ้ำอยู่แหละ ขอบุญขอบพุ้นพ่อแม่พี่น้องเรืยอวเอฟซีที่เขามากกดติดตามหับซ้มลิบคำบาสะแนวนลดือ้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ดืด้อพี่น้องดือ้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คาำบาท,ทํทำลิปต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องข้าเบิง่งกข้ามากระิบุกคิปไปก่อนเดว ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີລ້ສວັດດີພໍແມ່ພີນ້ອງຄັນເໝິດສຸພູສູຄົນເດີ